อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวเขาก็มองผ่าน ความหวังจากใจ แค่เพียงให้นายสงสาร มอบใจรับใช้นายท่าน ไม่เคยหวั่นงานที่ทำ อกเอ๋ยใครเป็นเช่นฉันคงตรม คนชั้นสูงสังคม เขากล่าวทับถมว่าคนชั้นต่ำ ผุดเงยหน้ามอง พวกพ้องที่เขาลำซ้ำ สู้งานทั้งวันยันค่ำ ฟ้าแดงฟ้าดำก็จำต้องทน ทนได้ ไม่ได้ก็ต้องทน เขาด่าเขาว่าเขาบ่น ต้องทนทนสู้ความช้ำ หากทนไม่ไหว หาว่าเจ้านายใจดำ ต้องลาจากงานที่ทำ คืนถิ่นสลัม ถิ่นแห่งความหลัง อกเอ๋ยหัวอก ลูกจ้างอย่างเรา หนทางร่ำรวยนั้นเล่า เป็นบ่าวเขาก็มองผ่าน ชาตินี้มีแต่ เพื่อนแท้ก็คือกำลัง หากสิ้นสิ่งนี้มีหวัง คงสิ้นคนจ้าง มีหวังตกงาน กราบขอบคุณมากนะฮะ ก็เหนื่อย ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็กราบขอบพระคุณมากนะฮะ